คราวนี้ติดคุกหัวโตแน่แก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณหยุดนะนี่คุณจะขโมยรถเหรอ
ฉันเปล่าขโมยนะคะคุณตำรวจนี่รถฉันเองค่ะฉันเปล่าขโมยนะคะลูกฉันติดอยู่ในรถค่ะช่วยฉันด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมติดอยู่ในรถครับ
ฉันลงจากรถมาแล้วรถมันล็อกอัตโนมัติค่ะฉันเปิดไม่ได้คุณชายอยู่ในรถ
แกเป็นหัวหน้าแก๊งขโมยรถเปิดประตูรถง่ายๆแค่นี้ช่วยชีวิตเด็กอ่ะทำได้ไหม
ทำได้ครับแต่คุณตำรวจต้องปล่อยผมก่อนผมปล่อยก็ได้แต่อย่าคิดหนีเชียวนะ
คุณเปิดประตูรถได้เหรอคะช่วยชีวิตลูกฉันด้วยนะคะพี่เมียลูก
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
พี่ช่วยชีวิตลูกหนูด้วยนะ
อย่าคิดตุกติกไม่งั้นโดนหนักแน่
ไว้ใจผมเถอะครับ
พี่เมียใจเย็นนะลูกอดทนหน่อยนะลูก
ไปไหนแล้ววะ
รอดแล้วเรา
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมติดอยู่ในรถครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับเขาหนีไปได้ครับคุณไม่ต้องทุบครับเดี๋ยวผมทุบให้เองผมทุบให้จะปลอดภัยกว่าครับแล้วเดี๋ยวผมช่วยรับผิดชอบค่ากระจกให้ด้วยครับ
คุณตำรวจไม่ต้องผมจับมาแล้วคุณตำรวจอย่าเพิ่งจับผมตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมช่วยเด็กเสร็จผมยอมให้คุณตำรวจจับแน่นอนครับ
ก็ได้
เร็วๆค่ะพี่พี่เมียใจเย็นนะลูกกำลังช่วยแล้วใจเย็นนะลูก พี่เมียใจเย็นนะลูก
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เมียเป็นไงบ้างลูก
ตำรวจครับอย่าจับคุณลุงไปเลยนะครับ
ลุงทำผิดนะครับคนทำผิดต้องรับโทษ
ขอบคุณมากนะคะพี่ที่ช่วยชีวิตลูกฉัน
ผมทำผิดมาเยอะสะเดาะประตูเพื่อขโมยรถมาหลายร้อยคันครั้งนี้ผมได้ทำมันอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งผมรู้สึกดีและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ
ไปเราไปโรงพักกันได้แล้ว
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจแป๊บนึงค่ะจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนดีคนนึงกลับตัวกลับใจซะนะคะพ้นโทษออกจากคุกเมื่อไหร่มาทำงานกับฉันนะคะ
แต่ผมไม่มีความรู้อะไรนะครับคนอย่างผมสามารถทำงานดีๆได้ด้วยเหรอ
คุณขับรถเป็นหรือเปล่าล่ะคะ
ครับเป็นครับเรื่องรถเนี่ยผมเชี่ยวชาญมากครับ
ทำงานนี่นำบัตรฉันนะคะออกจากคุกแล้วติดต่อฉันนะ
จริงๆเหรอครับขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณตำรวจมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ด้วยความยินดีครับมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วเราไปโรงพักกันได้แล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคุณลุง